ที่อำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองกำลังมีประเด็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ถึงแนวเขตป่าสงวน 2492 ที่มีการอ้างถึงกำนันดังคนหนึ่งสามารถช่วยเหลือธุรกิจบ่อทรายให้กลับมาดำเนินกิจการได้หลังเจ้าหน้าที่อุตสาหกรรมจังหวัดระยองและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วนลงพื้นที่ไปตรวจพบเครื่องดูดทรายล้างทรายไม่ได้รับอนุญาตและสั่งดำเนินคดีไปแล้วและจากประเด็นที่กล่าวมาสร้างความสนใจให้กับชาวบ้านประชาชนในสื่อออนไลน์ต่างๆได้ติดตามถึงความคืบหน้าในเรื่องดังกล่าวนะคะล่าสุดผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ที่ว่าการอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองพบกำนันดังในพื้นที่ของอำเภอบ้านฉางที่สามารถช่วยเหลืออำนวยความสะดวกในธุรกิจบ่อทรายซึ่งตนเองขอปฏิเสธว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องและจากที่พบความผิดปกติในพื้นที่ที่เห็นรถวิ่งทรายจำนวนมากก็ได้แจ้งไปกับทางอำเภอตั้งแต่ต้นแล้วส่วนประเด็นที่กำลังวิพากษ์วิจารณ์ตนเองไม่ทราบเลยว่าเขาพูดถึงตนเองอยู่ในวันนี้จึงแสดงความบริสุทธิ์ใจกับผู้สื่อข่าวว่าตนเองนั้นอาจจะถูกแอบอ้างนำชื่อไปโดยที่ไม่รู้ตัวเมื่อถามว่ามีการติดต่อมาเพื่อขอให้กำนันรับเคลียร์ให้กลับมาเปิดบ่อทรายได้จริงหรือไม่ในส่วนนี้กำนันตอบยืนยันว่าบ่ายวันนี้มีคนติดต่อมาแต่ตนเองเนี่ยยืนยันกลับไปแล้วว่าไม่สามารถทำได้และไม่ขอรับผลประโยชน์ในส่วนนี้แต่อย่างใดกำนันบอกว่าถ้ารับมาแล้วชาวบ้านประชาชนจะมองผมอย่างไรตรงนี้คำนึงถึงมากที่สุดและที่สำคัญมันไม่สามารถทำได้ในเขตป่าสงวนอย่างไรก็ตามนะคะผู้สื่อข่าวรับแจ้งจากทางกรรมาธิการที่ลงมาตรวจสอบว่าจะนำเรื่องนี้เข้าวาระเร่งด่วนในปัญหาที่เกิดขึ้นทันทีกับป่าสงวนที่กำลังถูกเปลี่ยนแปลงสภาพไปขณะเดียวกันทางอำเภอบ้านฉางได้แจ้งกับทางผู้สื่อข่าวว่าทางคณะกรรมาธิการวุฒิสภาได้ลงพื้นที่มาตรวจสอบในเรื่องนี้ซึ่งทางอำเภอบ้านฉางได้รายงานผลความคืบหน้าหลังจากที่ส่งเจ้าหน้าที่ลงไปพื้นที่ตรวจสอบร่วมกับกอรมนจังหวัดระยองอุตสาหกรรมจังหวัดระยองป่าไม้ระยองทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมซึ่งทางอุตสาหกรรมจังหวัดระยองได้ดำเนินคดีตามกฎหมายไปแล้ว
ผมรู้แล้ว
คือสรุปแล้วประเด็นก็คือมีนักข่าวท้องถิ่น
ครับ
บอกให้กำนันเป็นคนรับไปเคลียร์
แต่ผมไม่เอา
โอ้แต่กำนันไม่เอา
ผมไม่เอาครับ
เป็นนักข่าวที่ไหนครับ
ผมก็ไม่ทราบว่า ในพื้นที่เลยครับ
เหรอ แต่กำนันยืนยันไม่เอา
ผมไม่เอาครับ
แล้วเพราะอะไรเขาถึงให้กำนันเป็นคนเคลียร์จนกำนัน
ผมไม่ทราบเหมือนกันครับ
เสียชื่อเสียง เขามองว่ากำนันเป็นผู้มีอิทธิพลในพื้นที่ป่ะ
ผมไม่ทราบ ผมไม่ได้ไม่มีคนถามผมไปถามชาวบ้านเลยครับว่าผมเป็นคน
ผมถามว่าทำไมกำนันไม่รับเคลียร์
ผมไม่รับเคลียร์ครับผมบอกผมปฏิเสธผมไม่รับเคลียร์ใครทั้งนั้นเพราะผมไม่มีความสามารถที่รับเคลียร์ได้ผมบอกตรงๆเลย
สรุปแล้วเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องจริงเลยมีการเคลียร์มาก่อน
ครับ ครับ
115,000
ผมไม่ทราบครับตรงนี้
แต่เขาติดต่อให้กำนันเป็นตัวกลาง
ไม่ใช่มาติดต่อผมคือติดต่อว่าให้ผม รับแต่ผมไม่รับ
แต่กำนันไม่เอา
ครับคือผม มันก็บอกว่า เมื่อวานนี้นะโทรหาผมมีเบอร์เลยว่าให้ผมมารับว่าจะเคลียร์กับผมผมไม่เคลียร์ผมบอกคุณทำไปทำไปเลย
กำนัน แสดงความโปร่งใสเปิดดูนิดนึง
ธานนตรีพลอักษร ผู้สื่อข่าวประจำจังหวัดระยอง ภาพข่าว สันหวันโกกะอิน รายงาน